สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในรายการรอบรู้แพทย์แผนไทยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็คือขอเกริ่นไปว่าพวกเรานะคะทำการตรวจ เอ ที เค มาแล้วค่ะ แล้วก็ผลเป็นลบนั่นเองค่ะ
ค่ะพวกเรานะคะเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ สาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ค่ะ ค่ะดิฉันชื่อนางสาวศิรินาถตาลีบุตรค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาววรดามินินะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็คือจะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับตัว ออฟฟิศซินโดรม ค่ะ ซึ่งตัว ออฟฟิศซินโดรม นะคะ หลักๆเลยนะคะ เกิดจากการที่กล้ามเนื้อแล้วก็เนื้อเยื่อผังผืดนะคะ มีถูกเส้นประสาทถูกกดทับนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วสาเหตุของออฟฟิศซินโดรมเนี่ยค่ะ เกิดจากอะไรได้บ้างคะ
สาเหตุนะคะหลักๆเลยเกิดจากการที่เรานั่งทำงานเป็นเวลานานๆค่ะ หรือว่านั่งหน้าจอคอมเป็นเวลานานๆได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ แล้วอาการของออฟฟิศซินโดรมเนี่ยค่ะ มีอาการอย่างไรบ้างคะที่เราสามารถสังเกตได้ค่ะ
ค่ะหลักๆเหมือนกันนะคะ ก็คือปวดกล้ามเนื้อบ่าค่ะ เพราะว่าเรานั่งนานๆกล้ามเนื้อบ่ามันก็แข็งตึงได้ค่ะ แล้วก็ถ้าปวดกล้ามเนื้อบ่าใช่ไหมเอ่อมันก็อาจจะส่งผลทำให้ปวดศีรษะปวดกระบอกตาค่ะ แล้วก็เมื่อนั่งนานๆขาของเราก็จะมีอาการปวดได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ แล้ววิธีการรักษาวิธีการป้องกันเนี่ยค่ะ เราสามารถทำอย่างไรได้บ้างคะ
แรกเลยนะคะ ก็คือเราเริ่มจากสาเหตุที่เป็นก่อนก็คือเราควรเปลี่ยนอิริยาบถค่ะ ที่เรานั่งทำงานอาจจะมาออกกำลังกายอย่างน้อยสัก ห้า นาที สิบ นาทีค่ะ เพื่อยืดกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อมันไม่หดตัวมากเกินไปค่ะ หรือเราจะใช้เป็นแพทย์ทางเลือกก็ได้ค่ะ อย่างเช่นกายภาพบำบัดค่ะ หรือว่าเป็นตัวแพทย์แผนไทยค่ะ หรือว่าหาแพทย์แผนปัจจุบันก็ได้ค่ะ
ค่ะในฐานะที่เราเป็นแพทย์แผนไทยเนี่ยค่ะ เรามีสมุนไพรหรือว่าตำรับยาสมุนไพรตรงไหนไหมคะที่สามารถจะบรรเทาหรือว่ารักษาอาการออฟฟิศซินโดรมได้ค่ะ
ค่ะแรกเลยนะคะ ก็คืออยากแนะนำว่าให้ทำท่าฤาษีดัดตนก่อนค่ะ อย่างเช่น ยืดกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขานะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวตำรับยานะคะ ก็คือจะเป็นตัวสหัสธารานะคะ แต่ก็มีข้อควรระวังเช่นกันค่ะ ตัวสหัสธารานะคะ จะให้ระวังในผู้ป่วยที่แบบว่าเป็นเอ่อ
ภาวะความดันโลหิตสูง่
ใช ใช่ค่ะ
อย่างค่ะ
ถ้าในถ้ากินในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ ก็คือจะส่งผลทำให้ความดันสูงมากขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วมียาตัวไหนไหมคะที่แบบว่าใช้ได้สำหรับผู้ป่วยที่เป็นภาวะความดันโลหิตสูงค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีอีกสองอันนะคะ ก็คือจะเป็นตัวเถาวัลย์เปรียงค่ะ ตัวเถาวัลย์เปรียงนะคะ จะช่วยได้หมดเลยค่ะ แล้วก็เป็นตัวกลุ่มยาที่ไม่ลดร้อนเกินไปค่ะ สามารถที่จะกินได้ทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นตัวครีม ไพลนั่นเองค่ะ ตัวครีมไพลนะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการปวดเมื่อย ใช้ทั่วใช้แบบว่านวดถูได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะหืมสมุนไพรสามารถช่วยบรรเทาอาการออฟฟิศซินโดรมได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ขอจบการให้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมเพียงเท่านี้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลัวมาก เดี๋ยวพอ
อยู่ stop